ที่สองเรื่องนางซินมาแล้วจ้า มาเร็วไหมล่ะ เฮ้ยถึงงานเต้นรำแล้วนั่นไงสามคนเฮ้ยหยุดเต้นกันก่อนพวกเธอ ใครมาอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวหยุดเต้นแป๊บหนึ่งเอ๊ะทำไมหน้าตาคุ้นๆนะ ใส่ชุดสีฟ้าด้วยแฮะ เฮ้ยนางซิน <laughs> ใช่แล้วล่ะ มาได้ไงเนี่ย แกทำงานบ้านเสร็จแล้วเหรอ ก็ใช่นะสิ บังอาจมาเทียบกับพวกฉันเหรอคิดว่าเธอสวยคนเดียวหรือไง ยังไงเธอก็สู้ฉันไม่ได้หรอก เนอะใช่ใช่ใช่ เฮ้ยคอยดูแล้วกัน รอเจ้าชายมาดีกว่า <laughs> โอ๊ยเจ็บคอเธอผลักฉันทำไมอ่ะฉันโดนหลายรอบแล้ว อันนี้เขาเป็นครั้งที่สามแล้วนะ <laughs> เธออะอยากมาเทียบกับพวกฉัน ดีเป็นไงล่ะ สมใจหรือยัง อะ ฮะเอามงกุฎไปด้วยเหรอ นี่มันต้องเป็นของฉันนี่เป็นของฉันอย่างนี้ ของฉันใส่แล้วดูดีกว่าตั้งเยอะ แอบดูมันนานแล้ว ที่แท้สามสาวคนนั้นก็เป็นอย่างนี้นี่เองฉันรับไม่ได้เลย นี่ พวกเธอ ฉันเห็นหมดนะ เฮ้ย ต่อหน้าต่อตาฉันเลย เป็นไงบ้างซินเดอเรลล่า เขาขโมย มงกุฎเพชรของฉันไปอะค่ะ แล้วเธอเอาชุดพวกนี้มาจากไหน สวยมากเลย อ๋อเอิม เอิม นางฟ้าให้ชุดฉันมา แต่บอกว่าห้ามกลับเกินเที่ยงคืนและฉันโดนเอามงกุฎไปนี่มันกี่โมงแล้วนี่อ้าว อืม หกโมงเอง ไม่เป็นไร ฉันมีมงกุฎอันใหม่มาให้เธอและสามารถคืนเจ้าคืนนางฟ้าได้ โอเคขอบคุณมากเลยนะถ้าฉันไม่ได้ มงกุฎคืนมานะเนี่ยฉันคง แย่แน่ๆเลย โอเคเดี๋ยวฉันไปเอามาให้ อู้เขาทำอะไรกันนะ อู้ ปิ้งย่างหอมเชียว อู้ ไอฉันให้เธอ ขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้างั้นฉันกลับก่อนนะ เอา เต้นรำกันก่อนละกัน เลือกใครเป็น เลือกใครดีอะดิน ฉันขอเลือก ต้องเป็นราชินีของฉัน คือ ราชินีซินเดอเรลล่านะจ๊ะ โอ้ของฉันจ้ะมันคือของฉัน เธอเอานางเบลไปฉันเอาซินเดอเรลล่า ถ้างั้นก็สองคนเลย ไม่มีนะซินดา ไม่มันจะให้ซินดา ทุกคนก็ต่างตบมือ เที่ยงคืนผ่านไป ฉันต้องรีบกลับก่อนนะฉันไปแล้ว เฮ้ย เอาอย่าเพิ่งไป มงกุฎของเธอนั้นก็ร่วง โอ๊ยไปแล้วฉันต้องรีบไปแล้ว ไม่งั้นไม่ทันแน่ๆเลย เมื่อวานฉันน่ะเจอมงกุฎ ของใครไม่รู้อะตกไว้ที่งานเต้นรำ ต้องมีสักคนหนึ่งในบ้านหลังนี้ เป็นเจ้าของ ถ้างั้นเรารีบไปหา พวก สี่สาวกันเถอะ อืมไปไหนกันเนี่ย ต้องไปดูซะแล้ว เฮ้ย รีบหน่อย นั่นไง อ่าสวัสดีค่ะ อืมฉันมาตามหาเจ้าของมงกุฎอันนี้ ฮะ เออ ของฉันค่ะ อืมออเรราพูด แล้วเบลก็พูดอีกว่าของฉันค่ะ ซินเดอเรลล่าก็บอกว่า เออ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 คือ เมื่อคืนที่คุณให้ฉันฉันรู้ตัวว่า มันทำหล่นไว้อะค่ะแต่ฉันวิ่งตอนนั้นไม่รู้อะค่ะ แล้วเช้ามาก็สงสัยว่ามงกุฎหายไปไหนค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะของเบลค่ะ ไม่ใช่ค่ะของโอเรร่าค่ะ อืมถ้างั้นมาลองทดลองด้วยการวิธีว่าใครใส่ได้พอดี จะเกิดใครใส่ไม่ได้พอดีแล้วก็ ไม่ใช่ของเขาแน่ๆชึบเธอใส่ไม่ได้พอดีแปลว่าไม่ใช่ของเธอ อืม โอ้โห หัวเธอใหญ่ไป ไม่ใช่ละ นางซินเธอนี่แหละ มา ชึบ อู้ใส่พอดีเลย ของเธอแล้วแหละ ขอบคุณนะคะที่เก็บให้ให้ฉันน่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไร คุณเป็นคนที่เต้นรำกับฉัน ผม ตัดสินใจว่า ผมจะแต่งงานกับคุณ ฮะ ผมบอกเสด็จแม่กับเสด็จพ่อแล้ว ท่านบอกว่าตกลง เออ คุณไม่มีสิทธิ์มาปฏิเสธ โอเคไหม โอโอเคค่ะ ถ้างั้นเราไปกันเถอะ ไม่นะคะ อย่าเพิ่งไปค่ะ แล้วพวกฉันล่ะคะ เออ พวกเธอ เป็นคนรับใช้ แทนซินเดอเรลล่าละกัน ไม่นะ ไม่นะ พวกเธอก็มีตั้งสามคนก็ช่วยกันทำความสะอาดปราสาทนี้ก็จบ ไป เรื่องนี้ ก็อยู่อย่างมีความสุข เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวเราจะไป งานปาร์ตี้น้ำชากันนะซินโดเรลล่า